สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับจริงๆเนี่ยผมมาทำธุระที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับผมมีเวลาว่างอยู่ประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงเนี่ยผมก็เลยคิดว่าแบบจะทำอะไรดีเนาะที่จังหวัดอุทัยธานีจริงๆมันก็เป็นจังหวัดเล็กๆเนาะมันก็ไม่ได้มีที่เที่ยวเยอะแยะอะไรมากมายแต่ผมจะพยายามไปที่เที่ยวที่แบบจุดเด่นๆของที่จังหวัดนี้แล้วกันเนาะมีหลายที่เที่ยวที่แบบเออยิบย่อยเยอะแยะมากมายเนาะที่จังหวัดนี้แต่จะไปที่หลักๆก่อนแล้วกันแล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมขับรถมาถึงที่หนึ่งนะก็คือเป็นต้นไม้ยักษ์นะเดี๋ยวเพื่อนๆไปดูแล้วกันว่ามันจะใหญ่ขนาดไหนแล้วกันนะไปเดี๋ยวไปดูต้นไม้ยักษ์ก่อนแล้วกันเนาะตรงนี้ครับก็จะเป็นลานจอดรถนะลานจอดรถก็กว้างๆแบบนี้นะรองรับนักท่องเที่ยวได้เยอะอยู่แต่ตอนนี้มันแบบเป็นวันธรรมดาเนาะคนก็เลยแบบไม่ค่อยมี ทางเข้าก็ประมาณนี้
ไม่ขายเลย
วันนี้มันเป็นวันธรรมดาเลยเนาะวันนี้วันอะไรวันจันทร์โอ้โหวันจันทร์ใครจะมาเที่ยวกันก็มีแต่เราเนี่ยแหละเออของแบบเออไม่รู้ว่าวันวันเสาร์อาทิตย์เขามีขายหรือเปล่านะพวกนี้นะแต่วันนี้มันเป็นวันจันทร์ก็เลยแบบมีของขายเล็กน้อยจริงๆเราเคยมาต้นไม้ยักษ์นี่ประมาณกี่ปีแล้วไม่รู้นะสามสี่ปีแล้วมั้งนะเคยมาแล้วแล้วก็เออรู้สึกว่าอยากถ่ายให้เพื่อนๆดูก็เลยแบบเออทำคลิปแบบปุบปับมากเฮ้ยแต่ก่อนเรามาตรงนี้ยังไม่มีเลยนะเออทำดีนะแสดงว่ามีนักท่องเที่ยวเยอะอยู่นะนี่ทุกคนขนาดทางเข้านะทางเข้าของต้นไม้ยักษ์นะลำพังดูต้นไม้แต่ละต้นเขาดิน้ำน้ำลองไปยืน
ใหญ่มาก
เทียบดินี่ทุกคนดูนะดูคนดิขนาดคนตัวใหญ่ๆเล็กไปเลยอะ
ใหญ่
<laughs> ดูดิ โหเอออันนี้อันนี้ยังไม่ใช่นะต้องบอกก่อนว่าอันนี้ไม่ใช่นะแต่อันนี้คือทางเข้านะยังไม่ถึงต้นไม้ยักษ์จริงๆนะคือแบบต้นโคตรใหญ่เลย
ไม้ยักษ์ ใหญ่มาก
ดูดิ โอ้โหแต่ต้นแบบตรงสวยงามมากว่ะเฮ้ยต้นไม้แต่ละต้นที่นี่โคตรใหญ่เลยว่ะ ดูดิ โคตรใหญ่เดี๋ยวผมไปยืนเทียบดีกว่า นี่ จะได้รู้ว่าผมมาแล้วนะ เดี๋ยวไม่เห็นหน้าผม
เขามองไม่เห็นเลย นี่อันนี้
ต้นใหญ่ไหม
ใหญ่มีต้นทุเรียน
ทุกคนถ้าเกิดใครจะมาที่นี่เนี่ย ก็ พิมพ์ Google Map เลยนะต้นไม้ยักษ์แล้วก็มาจอดรถเนี่ยมันก็เป็นที่เที่ยวไม่ได้เสียเงินไม่ได้เสียอะไรเลยนะเออเนี่ยเดินเข้ามาประมาณร้อยเมตรนิดเดียวเอง ก็ ถึงละ มีป้ายอย่างนี้นะแล้วก็ข้างหน้าตรงนี้ก็จะเขียนว่าต้นไม้ยักษ์บ้านสนำอำเภอบ้านไร่อ่ะตรงนี้คือไม่มีคนเลยมีแต่เรานี่เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอันนี้เลยคือต้นไม้ยักษ์ที่เรามาดูนี่นะนี่เลย อันนี้เลยเดี๋ยวผมมายืนเทียบให้ดูดีกว่านี่เดี๋ยวผมหาที่ตั้งกล้องก่อนนะนี่ดูเทียบกับคนดิ
ใหญ่ ลองจับมือดิอย่างเงี้ย โห ใหญ่มาก เดี๋ยวเขาดูก่อนอย่าพึ่ง
ใหญ่มาก
อืม ให้นี่ดิ ดู เธอลองไปกางมือดิว่ามันใหญ่ขนาดไหน อันนี้คืออยู่ในต้นไม้ยักษ์
โอ้ยังกับอยู่ในถ้ำ
อืม นี่
โคตรใหญ่
ใหญ่มาก
อ่ะเดี๋ยวผมเข้าไปใกล้ๆให้ดูนะอันนี้มันเป็นแบบลำต้นเป็นรากเป็นอะไรอย่างนี้เลยนะมันใหญ่ขนาดนี้ได้ไงวะจริงๆมันก็ก็มีแค่นี้แหละคือต้นไม้ยักษ์มันก็คือตามชื่อมันอะมันก็ต้นไม้ยักษ์อะเขาก็มาถ่ายรูปกันเนาะเกิดมาผมก็ไม่เคยเห็นต้นไม้ที่ใหญ่กว่านี้ไปแล้วอะเอออันนี้ก็คงใหญ่ที่สุดในชีวิตนี้ที่เคยเห็นนะมีใครเคยเห็นใหญ่กว่านี้บ้างไหมในชีวิตนี้บอกมาหน่อยดิผมจะได้แบบไปพิสูจน์ได้เนาะไม่ได้ไปพิสูจน์หรอกก็คือไปดูนั่นแหละอย่างผมคงจะพิสูจน์อะไรไม่ได้เนาะก็อยากไปเห็นด้วยตาเนาะด้านบนก็แบบเออเป็นต้นไม้ที่มีใบเขียวอยู่เนาะเออมันยังไม่ตายเนาะมันยังแบบมีชีวิตของมันอยู่ไปเรื่อยๆเนาะ
ดูดิเข้าอุโมงค์ดิ เข้าอุโมงค์ นี่ดู โอ้
มุงหลังคาหน่อยนี่เป็นบ้านเลย
โห ใหญ่มาก ดูดิ คนตัวเหลือแบบกระจิตหนึ่ง ใหญ่ <laughs> โอ้โห
ออกมาจากบ้านอ่ะก็ต้นไม้ยักษ์เนาะนี่เขามีประวัติเขียนอยู่นะมันคือต้นไม้ยักษ์หรือต้นเชียงนะเป็นไม้เนื้ออ่อนแล้วก็ดูดิใช้กี่คนนะ โอบล้อมที โคตรใหญ่มันก็มีแค่นี้แหละคือต้นไม้ยักษ์เนาะสถานที่เที่ยวตรงนี้เนาะก็ถ้าเกิดใครมาจังหวัดอุทัยแล้วแบบอยากดูต้นไม้ใหญ่ๆมาที่นี่จริงๆด้านหน้าเนี่ยเหมือนเขามีจักรยานให้เช่าให้ขับให้ปั่นเล่นด้วยนะผมก็ไม่รู้ว่าวันนี้วันจันทร์เกี่ยวหรือเปล่าเขาเลยแบบปิดเนาะแต่แม่ค้าบอกว่าเมื่อวานคนเยอะเนาะ วันอาทิตย์ ออกมาจากต้นไม้ยักษ์เนาะแล้วก็เข้าเลยเข้าไปดูกันว่าเป็นยังไงเนาะอ่ะร้านก็ประมาณนี้เนาะภายในร้าน
อร่อย นัว
อืม
อร่อยไหม นี่ก็โคตรเลย
ดี อันนี้ดีมาก เอ้ยอันนี้ดีมากชอบชื่อร้านว่าสนำคาเฟ่นะโอเคโอเคเลยอะ
อร่อยให้อภัย อร่อย
อ่ะทุกคนเมื่อกี้ก็ออกมาจากต้นไม้ยักษ์เนาะแล้วผมก็ขับรถมาจะมาอีกที่หนึ่งเนาะอีกที่หนึ่งก็คือเรียกว่าฝายกั้นน้ำปางสวรรค์เนาะนี่ป้ายนี่ฝายกั้นน้ำปางสวรรค์แต่ผมคิดว่าผมน่าจะมาผิดฤดูเนาะอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูภาพก่อนละกันภาพแบบที่ดูตามเน็ตตามอะไรอ่ะภาพประมาณนี้เนาะที่ดูตามเน็ตดูอะไรเนาะแล้วก็เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูของจริงแล้วกันเนาะใครจะมาก็มาฤดูอื่นแล้วกันเนาะฤดูนี้อาจจะไม่เหมาะอ่ะ อันนี้ก็คือของจริงเนาะ ภาพแห่งความเป็นจริงก็ประมาณนี้ <laughs> แม่งเอ้ยมาผิดฤดูขับรถมาก็ไม่ไกลหรอกจากต้นไม้ยักษ์เนาะก็ประมาณครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างงี้นะเดี๋ยวมาดูกัน ตรงแบบทางลงที่เขาไปถ่ายรูปกันแต่ถ้าใครจะมาก็มาช่วงอื่นแล้วกันช่วงที่แบบหน้าน้ำเยอะๆเนาะ นี่ทางลง ลงตรงนี้แล้วก็ไปถ่ายรูปตรงนู้นนะเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้กันดีกว่าก็ อ่ะ ตรงเนี้ยที่เขายืนถ่ายรูปกันแล้วมันจะแบบมีน้ำไหลตรงนั้นนะแต่ตอนเนี้ยน้ำมันไม่ค่อยมีเนาะมันก็เลยเป็นแบบสภาพอย่างเงี้ยสงสัยผมมาผิดฤดูไงตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ไม่ได้รูปแต่ได้คอนเทนต์แบบนี้เนาะเดี๋ยวผมลองเดินลงดูเนาะทางเดินเป็นเหล็กอย่างนี้เนาะ เนี่ยเดินลงมาละอ่ะให้ดูแล้วกันเนาะ
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน
ว่าแบบ เออประมาณนี้
ไหมเข้า
ความเป็นจริงนะกับรูปใน ไอ จี ก็ต่างกัน นี่ ไปกันต่อดีกว่า ความเป็นจริง ผักตบชวาเต็มเลย <laughs> โอ้ย เสียดายเสียดายขับรถมาระหว่างทางหิวนะครับเดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวนิดนึงเนาะไม่รู้เขาขายอยู่หรือเปล่าไป อร่อย ได้แล้วครับเส้นเล็กแห้ง ทุกคนเราก็มาถึงแล้วนะอีกหนึ่งที่ก็คือนี่ครับหุบป่าตาดเนาะไม่รู้ทุกคนเคยได้ยินว่าหุบป่าตาดเนาะที่เที่ยวจังหวัดของอุทัยธานีนี่คือถ้ำป่าต้นตาดเนาะเออเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไงเนาะเขาก็จะมีเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติหุบป่าตาดแล้วก็มีอัตราค่าบริการเนาะของเราก็สามสิบบาททำการจ่ายค่าบริการแล้วก็เข้าไปข้างในกันไม่รู้มีใครเคยมาเที่ยวที่นี่บ้างปะหุบป่าตาดผมเคยได้ยินมานานแล้วเนาะแต่ก็เพิ่งมีโอกาสได้มาเนาะตอนนี้ก็ประมาณสามโมงกว่านะเมื่อกี้กินก๋วยเตี๋ยวไปโคตรอิ่มเลยอร่อยมากแล้วก็ขับออกมาอีกนิดเดียวก็ถึงเลยมาไม่ยากนะเพื่อนๆก็พิมพ์ว่าหุบป่าตาดเนี่ยมันก็ขึ้นเลยนะแล้วก็ขับตามทางมาได้เลย Google Map เนาะก็มีไฟฉายให้ด้วยนะ
สรุปแล้วห้ามเอาน้ำเข้านะ
อ้าว ไม่ได้เอาเข้ามา
ไม่อยู่ในมุหลบมุมอยู่
เขาให้เอาไฟฉายเข้าไปทำอะไร
เข้าไปเพราะว่าข้างในถ้ำอ่ะน่า
เอามันมืดแต่จริงๆผมเตรียมไฟฉายมานะใครจะมาก็เตรียมไฟฉายมาก็ได้หรือไม่ก็เอาของเขาก็ได้ก็ฟรีใช่ปะ
น่ารักจะตายฟรี
เออฟรีเขาให้ฟรีเนาะทางเดินก็ประมาณนี้
นี่เข้ามาก็จะเป็นอย่างเงี้ยประมาณนี้
เออ อ๋อมันเริ่มมืดแล้วนะ นี่ไฟฉายผมนะผมเตรียมมาจากบ้านเลยจริงๆเตรียมจะไปเที่ยวที่อื่นเนาะแต่ก็แบบติดไฟฉายมาอ่ะลองดูไฟฉายสว่างไหม อุ้ยสว่างอยู่เฮ้ยมันมืดจริงว่ะเฮ้ยไม่คิดว่ามันจะมืดขนาดนี้นะเดี๋ยวผมเอาไฟฉายออกดูนะนี่ ดูความมืดอันนี้ไฟฉายโคตรมืดเลย จริงเหรอ ไม่เห็นว่ะ อ๋อค้างคาวเหรอ เออ เฮ้ยนี่ก็ค้างคาววะเอ้ยดูดิ
เนี่ยค้างคาวเห็นปะห้อย
อ๋อเออว่ะ ค้างคาวเต็มเลยเว้ย ก็เดินมาระยะทางไม่ไกลเนาะสั้นๆตรงนี้ แล้วก็จะสว่างนี้อ่า เริ่มมีแสงหน่อยละ ทุกคนคือตอนนี้เราอยู่เหมือนเป็นแบบภูเขาล้อมรอบเราเลยแล้วเหมือนเราอยู่ตรงกลางอ่ะเออของแบบภูเขาอ่ะใบไม้เนี่ยไม่มีกระดิกเลยนะเนี่ย ใบไม้ไม่มีกระดิกหมายความว่าลมมันไม่มีเลยนะมันไม่มีลมเลยสักนิดนึงมันก็จะแบบร้อนๆเนาะ เพราะว่ามันไม่มีลมเลยเพราะว่าภูเขามันล้อมรอบเราหมดเลยอ่ะ อ่ะก็น่าจะเป็นแถวนี้แหละที่เขาไว้ถ่ายรูปกันเนาะ ก็จะเป็นพวกหินงอกหินย้อยแนวแนวนี้นะเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าเออนี่หินงอกและหินย้อยเออเออเออ นี่ผมให้ดูข้างใน ตอนนี้เหมือนมีเด็กมาเยอะนะเด็กแบบ ทัศนศึกษาหรือเปล่าไม่รู้นะไอ้ จริงๆมันเหมือนมันมีทางเดินไปทางเนี้ยแต่ก็แบบไม่กล้าเสี่ยงว่ะ <laughs> ว่ามันมีอะไรเพราะว่ามันดูแบบเงียบๆไปแล้วเนาะก็เลยอาจจะไม่ได้เดินเข้าไปแล้วกันเนาะในนี้ <laughs> ไม่รู้มีอะไรหรือเปล่าถ่ายให้ดูประมาณนี้แล้วกันเนาะข้างในมีอะไรใครเคยเข้าไปคอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกันเนาะข้างในนี้เนาะใครเคยเข้าไปมั่งผมก็จะอยู่แค่แถวนี้แหละนี่มันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะหุบป่าตาด เอ้า ทำอะไรอยู่บนนั้น <laughs> มาเลนผิด <laughs> นี่ทางนู้นก็ได้ ไปก็เดินออก อ่ะก็ผ่านถ้ำเดิมที่มืดตึ๊ด ไปเดี๋ยวเราออกจากหุบป่าตาด เดี๋ยวอาจจะไปอีกสักที่หนึ่งนะมันเหมือนมันมันไม่ได้ออกแนวเป็นสถานที่มันก็ไม่เชิงอ่ะแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเรียกว่าเป็นจุดได้หรือเปล่า <laughs> เออเดี๋ยวไป ขับไปดูกันนะว่ามันเป็นยังไงเนาะอ่ะพอออกมาจากหุบป่าตาดนิดเดียวนะมันก็จะเป็นเขาจะเรียกว่าสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยเนาะใกล้ๆกันกับไอหุบป่าตาดเมื่อกี้นะจริงๆเนี่ยมันก็จะมีให้ถ่ายรูปอะไรตรงนี้นิดหน่อยเนาะหรือใครอยากจะมาตั้งแคมป์ตั้งอะไรก็ได้หมดอ่ะเนี่ยเขาจะเขียนบ้านชายเขาสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยเนาะ เออขึ้นไปถ่ายรูปข้างบนอย่างนี้ได้เนาะค่าบำรุงสถานที่แล้วก็อ่ะมีแล้วก็ใส่ไปใส่แล้วเหรอเออใส่ไปแล้ว แล้วก็เดินขึ้นไปเป็นไงบ้างข้างบนลมเย็นแต่แดดร้อนอ่ะ ก็นั่งถ่ายกับภูเขาเนาะ นี่ทุกคนผมก็ ขับออกมาก่อนนะ เออแล้วก็เดี๋ยวจะขับย้อนหลังกลับไปแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะว่ามันเป็นวิวยังไงนะที่เขาแบบมาถ่ายกันอะ เออที่แบบ มันสวยๆอะ อันนี้ก็คือจะขับออกมาก่อนแล้วก็เดี๋ยว วนรถกลับไป แล้วเดี๋ยวผม ทิ้งท้ายของคลิปนี้ไปด้วยแบบภาพวิดีโอยาวๆความสวยงามของถนนเส้นนี้ที่เห็นภูเขาแล้วกันเนาะก่อนจบคลิปนี้นะครับฝากเพื่อนๆทุกคนครับถ้าเกิดชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะครับฝากเพื่อนๆทุกคนติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันเนาะไปแล้วครับบ๊ายบาย